ทักทายไปยังเพื่อนผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายคนถามถึงแต่ว่ายังไม่ได้ออกตัวว่าจะไปไหนไปอยู่ไหนนะครับ แต่ช่วงที่ หายไปจากหน้าจอทีวีก็ดีนะครับหรือว่าในส่วนของ การทำงานก็ดี ผมก็ไปทำงานให้กับอาจารย์วิวัฒน์สัญญากำธรหรือว่าอาจารย์ยักษ์ เขียนเพลงที่เป็นปรัชญาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง อาจารย์วิวัฒน์สัญญากำธรเนี่ยหรือว่าอาจารย์ยักษ์เนี่ย ครั้งหนึ่งตอนรับราชการทหารอยู่เนี่ยเป็นคนสนิทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ได้เก็บข้อมูล ในขณะที่ท่านได้เดินทางไปแต่ละที่จะมีปรัชญาจะมีการทำงานแล้วก็บันทึกจดไว้นะครับ วันหนึ่งอาจารย์ยักษ์ ก็บอกว่าให้ผมเนี่ยเขียนเพลงที่เป็นปรัชญาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยศิลปินแต่ละท่านเนี่ย เขียนแต่คำเทิดทูนนะครับแต่ว่าไม่ได้เขียนเป็นคำปรัชญาที่ลงลึกลงไป ผมก็ได้โอกาสที่เขียนเพลงปรัชญานะครับ เศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของการเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างอะไรเงี้ยนะ เป็นปรัชญาซึ่งทุกวันนี้ก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำให้ชีวิตสงบขึ้นดีขึ้นเป็นความภาคภูมิใจที่ผมได้ทำงานเพลง ชุดนี้นะครับชื่อเพลงเกษตรโยธิน เดี๋ยวให้ร้องให้ฟัง เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง
เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง ชาวนาของเราแต่ก่อน ไม่ยอกย้อนตามวิถีแนวทาง ธรรมชาติร่วมเราสรรสร้างเป็นตัวอย่างอยู่แบบพอเพียง มีข้าวอยู่ในนา มีปลา อยู่ในน้ำเป็นหลักของสัจธรรม น้อมนำไม่ลำเอียง ชีวิตคือธรรม ชาติอย่าประมาทและก็อย่าเสี่ยงชาวนาไทยพลาดท่าล้มเอียง พอเพียงหลงเชื่อสื่อกับหือมา ให้เราใช้สารเคมี บอกว่าดีบอกว่าเลิศนักหนา เราหลงเชื่อเหมือนโดนเบื่อยา อานิจจานาสังเวชเกษตรไทย เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง ชาวนาของเราแต่ก่อนไม่ยอกย้อนตามวิถีแนวทางธรรมชาติร่วมเราสรรสร้างเป็นตัวอย่างอยู่แบบพอเพียง มีข้าวอยู่ในนา มีปลา อยู่ในน้ำ ตามหลักของสัจธรรม น้อมนำไม่ลำเอียง ชีวิตคือธรรมชาติอย่าประมาทและก็อย่าเสี่ยงชาวนาไทยพลาดท่าหลงเอียง พอเพียงหลงเชื่อสื่อกับหือมา ให้เราใช้สารเคมีบอกว่าดีบอกว่าเลิศนักหนา เราหลงเชื่อเหมือนโดนเบื่อยา อานิจจานาสังเวชเกษตรไทย เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละค จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง ครับ <laughs>